สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับพร้อมด้วย เอฟ ซี พี่ Jintara Poonlarp ด้วยนะครับพร้อมด้วย เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงและก็บอสโจด้วยก็แล้วกันนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ Jintara Poonlarp วอล์กครับเต๋าบ้านนารับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย เหมือนเดิมนะครับผมเอาละพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเต๋าบ้านนานะครับ อ่าจะมาพูดถึงเรื่องที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านยังงงยังสงสัยนะครับ ว่าผู้ใดอ่าว่าผู้ใดเป็นนางเอกเอาง่ายๆนะครับแต่สำหรับพระเอกนะเฮาหูแล้วแม่นว่าครับว่าพระเอกนะก็คือสุดหล่อของเฮานะครับก็คือบอสโจเพิ่นเล่นเป็นพระเอกนะครับผม บัดที่นี่นี่มันมีประเด็นมานะครับว่าเอ๊ะได้เบื้องเบื้องหลังนะครับ เอฟ ซี เพิ่นได้เบื้องเบื้องหลังแบบต่างๆนานาทุกอย่างเลยที่เต๋าบรรณาได้นำเสนอไปนะครับได้เบื้องเบื้องหลังแล้วก็ยังงงอยู่ว่าผู้ใดเป็นนางเอกนะครับ <laughs> พี่น้องหลายๆคนก็ยังงงก็ยังให้ความสงสัย <laughs> นะครับเอาสิซะพี่น้องครับ ก็คือว่าเรื่องนี้นะครับผม ขอขอเฉลยใน เอ็ม วี ซะ เนาะเพราะว่าต่างคนต่างบ่ฮู้นะครับตอนนี้นะครับ คนที่ฮู้คือคือทีมงานนะครับอ่าทีมงานบอสอหย่างเพิ่นจะฮู้ว่าผู้ใดเป็นนางเอกน้องอุ๋งอิงก็ฮู้ว่าผู้ใดเป็นนางเอกน้องมอนอิงก็ฮู้ว่าไผเป็นนางเอกนะครับน้องวัดน้องอ้อมแอมที่เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นก็ฮู้ว่าผู้ใดเล่นเป็นนางเอกนะครับแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นจะงงสงสัยนะครับ เอฟ ซี ติดติดตามอยู่นะครับผม ว่าตกลงนี่ผู้ใดเป็นนางเอกกันแท้นะครับเพราะว่าใน เอ็ม วี นี่นะครับนักแสดงเยอะมากนะครับก็คือว่านักแสดงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่บอสโจเพิ่นอ่ามาซอยเล่น เอ็ม วี นะครับคือว่ามาเต็มวงเลยนะครับมาทั้งคณะนะครับ นี่แหละครับผม ที่นี่นี่มีแต่คนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงนี่ผู้ใดเล่นเป็นนางเอกแน่ต่างคนต่างเดาไปต่างๆนานาเอ๊ะหรือว่าจะเป็นน้องออมแอมเพชรบ้านแพงบ่ หรือว่าจะเป็นน้องหมอนอิงบ่ เอ๊ะเป็นไปได้เบิดนะครับหรือว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับนี่นะครับเป็นอ่าให้พี่น้องนะครับได้ทายกันดีกว่า นะครับผมมันจังสีสนุกสนานกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการอ่าถ้าเกิดว่าเฉลยตอนนี้พี่น้องก็สิเห็นก็สิฮู้นะครับเดี๋ยวมันสิบ่ตื่นเต้นแม่นว่าพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันพี่น้องอดใจรอเด้อครับเด้อ มือเดียวพี่น้องครับมือเดียวครับนะฮะ พรุ่งนี้แล้วนะครับผมจะปล่อย เอ็ม วี แล้วนะครับพี่น้องค่อยติดตามนะครับ เก้านาฬิกาเก้านาทีผ่านทางอ่าผ่านทางโอ้ยลิ้นพันกันพี่น้องผ่านทางช่องทาง Jintara ชาแนล Official นะครับแล้วพี่น้องสิได้ฮู้นะครับว่า นางเอกโตจริงแม่นไผ ที่มาเล่นประกบคู่กับพระเอกสุดหล่อเฮานะครับ พี่น้องเบื้องเบื้องหลังไปบางๆพี่น้องครับอ่าพี่น้อง คอยวิเคราะห์ไปนะครับคอยวิเคราะห์ไปว่าเอ๊ะเหตุการณ์แบบนี้ตกลงว่าผู้ใดเป็นนางเอกกันแท้คือหลายคนแท้นะครับ <laughs> จักจักจักสิจักสิเป็นผู้ใดนะครับเพราะว่าสิเป็นน้องออมแอมน้องอุ๋งอิงนะครับน้องมอนอิงนะครับเป็นไปได้หมดนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเต๋าบ้านนาสิบ่เฉลยนะครับบ่บ่เฉลยพี่น้องนะครับให้พี่น้องคอยติดตามนะครับให้ให้พี่น้องคอยติดตามมันคอยตื่นเต้นพี่น้องครับนะเออถ้าเฉลยไปตอนนี้เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อซะก่อนนะครับ <laughs> นะครับอ่านะครับจังไดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่ที่คอยติดตามนะครับคอยคอยติดตามมาโดยตลอดเลยนะครับผม เต๋าบ้านนากับสีพยายามนะครับหาอ่าคลิปงามๆนะครับเบื้องหลังงามๆมาฝากพี่ต้อนน้องนะครับฝากกับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับให้ได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มคือเก่านะครับพี่น้องครับนี่แหละครับมันประเด็นประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่านี่แหละครับคอมเมนต์มาแต่ละคอมเมนต์นี่ก็บอกว่า แอดมินตกลงกับผู้ใดเป็นนางเอกนะครับก็เว่าถึงเรื่องนี้แหละครับก็เว่าถึงเรื่องนางเอกกันนะครับคลิปนี้เนาะตกลงกับผู้ใดเป็นนางเอกอ่ะคอมเมนต์มาอีกอะตกลงว่าแอดมินใครเป็นนางเอกเนาะใครเล่นเป็นนางเอกตกลงว่าเป็นน้องอุ๋งอิงหรือเปล่าเป็นน้องอุ๋งอิงหรือเปล่าหรือว่าเป็นน้องหมอนอิงหรือว่าเป็นน้องออมแอมนะครับผมอ่า เอาไว้เฉลยมืออื่นก็แล้วกันพี่น้องครับเดี๋ยวมือนี้นะครับเต๋าบันหน้านะครับจะจัดทำคลิปเบื้องหลังนะครับให้พี่น้องได้ อ่าให้พี่น้องได้ทายกันนี่แหละพี่น้องครับ <laughs> ให้พี่น้องได้ทายกันว่าผู้ใดกันแน่นะครับที่สิเป็นพระเอกนางเอกเอ้ยพระเอกนี่ฮู้แล้วล่ะสุดรอเฮาฮู้แล้วนะครับนี่พี่น้อง ขนาดแรกๆนะครับเต๋าบันหน้าก็ยังบ่ฮู้อยู่ผู้ใดเล่นเป็นนางเอกนะครับผมนี่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า แหมทายออกมาแล้วนี่บ่ฮู้เลยว่าไผสิเล่นเป็นบทใดเป็นบทใดนะครับเฉลยมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อก็ติดนะครับก็ติดไปพร้อมๆกัน เก้านาฬิกาเก้านาที นะครับผ่านทางช่องทาง Jintara Channel Official เด้อครับผมฝากไปถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากไปถึง เอฟ ซี Jintara Poonlarp ฝากไปถึง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงบอสโจน้องวัดน้องอ้อมแอมทุกๆคนนะครับซอยกันถล่มไลค์ถล่มแชร์มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้น้ำกันแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับเก้านาฬิกาเก้านาทีเป็นอย่างจังย่ำเนาะครับพี่น้องครับเพราะว่า มันเฮาเฮาได้โปรโมทมาคักแล้วครับพี่น้องแล้วก็ เอ็ม วี นี่นะครับเพราะว่า คือว่าอยากให้ออกออกมาดีที่สุดเลยพี่น้องครับเพราะว่า เออมันมีการเปลี่ยนแปลง เอ็ม วี หลายอย่างนะครับเพราะว่าเพราะว่าบอสโจนะเพิ่นเพิ่นบอกว่าถ้าถ้าได้ลงมือเฮ็ดแล้วก็คือว่านะครับเอาเอาให้มันดีโลดจังซี่นะครับมันก็เลยได้แก้ไขหลายอย่างแก้ไขในทางที่แบบว่าให้มันแบบ อ่าเขาเอ่นว่าอ่ามันหลากหลายขึ้นนะครับอ่าไม่ไม่ไม่ต้องให้ เอฟ ซี เซ็งนะครับว่าว่าต้องอ่าแบบนั้นแบบนี้อีหยังประมาณนี้ก็เลยเพิ่มเส้นเรื่องเพิ่มหยังเข้าไปนะครับนี่แหละนะครับผมแต่ว่าก็ได้เฉลยไปอย่างหนึ่งแล้วพี่น้องเฉลยว่าพระเอกนั่นก็คือบอสโจเพิ่นเล่นนะครับนี่แหละที่ติดอยู่อย่างเดียวคือว่าผู้ใดเล่นเป็นนางเอกนะครับพี่น้องซอยกันเด้อ <laughs> ซอยท้ายเด้อพี่น้องท้ายเข้ามานะครับคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนะครับว่าผู้ใดสิเล่นเป็นนางเอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่านี่แหละมาท้ายปัญหากันม้วนๆนะครับก่อนสิปล่อย เอ็ม วี นะครับเอาความสนุกสนานเฮฮาก่อนนะครับพี่น้องครับอืมรับรองนะครับรับรองว่าตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนมืออื่นนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาไว้ข้างล่างเลยพี่น้องครับว่าผู้ใดเล่นเป็นนางเอกนะครับท้ายมาซอยๆกันเด้อ เอฟ ซี เฮานะครับผู้ใดสิท้ายถือเอานะครับโดยที่พอท่านได้มีคนหูยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนนะครับว่าใครจะเล่นเป็นนางเอกนะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับท้ายมาซอยกันพี่น้องครับ เอฟ ซี เฮานะครับถล่มมาถล่มถล่มคอมเมนต์มาพี่น้องครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับต่อบันหน้านะครับผมอ่ามาคุยสนุกสนานกับพี่กับน้องก่อนสิปล่อย เอ็ม วี นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปพี่น้องครับคอยติดตามนะครับจะนำข่าวสารมาแจ้งกับพี่กับน้องเด้อว่า จะมีข่าวสารอีหยังดีๆความคืบหน้าแบบใดนะครับพี่น้องคอยติดตามผ่านทางช่องทาง Jintara Poonlarp วอล์กนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องครับเดี๋ยวเอาเบื้องภาพสวยๆงามๆเบื้องหลังไปนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ